ลูกหมู3ตัวโอ้โหวายเต็มหน้าคนดู 3,500 ช็อตนี้โอ้เอาเรื่องจัด โว้ เพิ่งเข้ามาเนี่ยโอ้เอาเรื่องอุ้ยทุน300 bet โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไปให้กันนะครับ และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมแก๊งลูกหมู3ตัวของค่ายPGครับผม ทุนในวันนี้ผมก็พกมา298 บาทนะครับคนดู และ ไปเริ่มกันเลยครับคนดู ขอเริ่มที่ bet 5แล้วกันครับ ทุน300ยังไง ไปครับคนดูช็อตนี้ยังไง มาดิคูณ10ลูกหมู3ตัวโอ้โหวายเต็มหน้าคนดู 3,500 ช็อตนี้โอ้เอาเรื่องจัด โว้ เพิ่งเข้ามาเนี่ยโอ้เอาเรื่องอุ้ยทุน300 bet 5คนดูเอาเรื่องจัดบอกเลย ฮู้ เฮ็ดแค่ได้ไงอ่ะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ หยุดเขาไม่อยู่จริงกุ3โก้ โอ้ย scatter ลง2ตัวเลยคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของแท้ของแท้บอกเลยของแท้นี่ เขามายังไม่ถึง10หมุนเลยนะครับคนดู เล่นผมเลยอ่ะ เอาเรื่อง ของจริงไม่ติงนัง ทุนไม่ถึง300เนี่ย ก็เหมือน300อ่ะ298 บาทอะคนดูผมหมุนไปไม้เดียวเอง2 บาทอะ เอาหน่อย ไอ้หนุ่ม วายเต็มหน้าไปทีดิ หูย 4,900 คนดูโอ้โหทำไมเกมนี้มันโหดจังอะคนดู อุ้ยทุน300นะคนดู 8,900 แล้วเนี่ย 4,989 บาทครับช็อตนี้เอาเรื่องจัด super mega win ครับคนดู ต้องงี้สิ ของแท้คนดู บอกเลยอ่ะ ไม่ได้มากับ วันนี้ผมมากับดวงครับผมไม่ได้มากับเงินนะมากับดวง ของแท้ ขอหน่อย หมูลูกหมู พี่ใหญ่มาแล้วลูกหมูโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ยของแท้คนดูของแท้วันนี้ เนี่ย เกือบหมื่นแล้วคนดู bet 5นะเนี่ย เข้ามาปุ๊บผมใส่ bet 5ปั๊บเลยคนดูอุ้ยช็อตนี้ยังไง 3,500 โอ้ 12,000 แล้วคนดู ของแท้ ตรงนี้สิ super mega win 3,645 บาทครับคนดูช็อตนี้เอาเรื่องจัดๆบอกเลย ของแท้ นะอุ้ย ขอละกัน อีก2ช่อง scatter โอ้โหไม่ลงครับคุณดู ช่องสุดท้ายนะ ลงไหมโอ้ หลอกกันได้ลงคอ หุยเกมลูกหมูทำไมโหดจังอะคุณดู มึงมาเล่นเลยเนี่ยคนดู แต่ทุกวันไม่โหดขนาดนี้นะคนดู วันนี้มึงเข้ามาเล่นเลย โอ้โห พี่ชาย ขอสักทีนะพี่ชาย ยังไงไม่มีคุณ คุณอยู่ไหนคนดู โอ้โห ถ้ามีคุณนี่รวยเละอ่ะคนดูผมบอกเลย เกมลูกหมูเพิ่งมาเจอเนี่ยแต่โหดจัดเลยคนดู ขอหน่อยละกัน ไหลต่อดิ อุ้ย 12,000แล้วคนดู อิ่มละวันนี้อิ่มเลย เปรมจัดอะเปรมจัด บอกแค่นั้นแหละคนดู ไหลดิ รออะไร ช็อตนี้ คูณไม่เข้าอ่ะคนดู มาแล้วครับ หมาป่าของเรา ของแท้คุณดู มาอีกแล้วครับช็อตนี้อู้แต่คูณไม่ลงอ่ะคนดู คูณไม่ลงแล้วคงไม่ลืม ขอหน่อยละกันนะวันนี้พอแล้วครับคนดู อุ้ยช็อตนี้ยังไงช็อตสุดท้ายไหลต่อยาวๆดิ เข้าไหมเข้าไม่เข้า อึบอึบ ไม่เข้าครับคนดู โอ้ยครับคนดูก็จบลงไปแค่นี้แหละครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.